ผู้ชายกับคันศรเพียงคันเดียว ที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเทพเจ้า กับมนุษย์เกาะยักษ์ เทพ ได้อย่างองอาจ ถึงแม้ชื่อของเขานะคะจะอยู่ในแบบลำดับสุดท้ายของอนุสาวรีย์การระลึกอะค่ะ แต่มันก็มีความหมายนะคะว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยใกล้เคียงกับเขาที่สุดแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยกล้าพอที่จะลุกขึ้นมาเหมือนแก๊งยุคกลางในซีรีส์ Hawkeye หรือเปล่า ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึง Hawkeye ค่ะ อบอุ่น ละมุนหนัก รีวิว Hawkeye Disney Plus 2021 ค่ะ
You're a Hawkeye.
Who the hell are you?
Some people have actually called me the world's greatest archer.
จำที่บูดาเปสต์ได้ไหม นาตาชายิ้ม ในอเวนเจอร์ คุณคือคนสำคัญนะบาตัน ความอบอุ่นของคุณ คือกาวใจที่ทำให้ทีมเป็นทีม ถ้าเดินออกไป เธอจะเป็นอเวนเจอร์ บาตันนะคะก็ได้บอกกับแวนด้า และก็เป็นประโยคที่เปลี่ยนชีวิตเธอค่ะ 3 ประโยคนี้นะคะได้ถ่ายทอดความเป็นคลินต์บาตันอย่างชัดเจน แล้วก็ถูกขยายความในซีรีส์ Hawkeye ในมุมเล็กๆของนิวยอร์ก Hawkeye ต่อสู้กับชิทาเลียนด้วยธนู มีเด็กคนหนึ่งมองเห็นแล้วก็จดจำ Hawkeye เป็นวีรบุรุษ โรงละครกำลังแสดงเรื่องกัปตันอเมริกา The Musical ที่เล่าถึงเหตุการณ์ในนิวยอร์ก บาตันนั่งดูกับครอบครัว เขาปิดเครื่องช่วยฟัง 3 ตอนแรกของซีรีส์ก็เล่าแบบง่ายๆนะคะ เหมือนหนังบัดดี้พ่อลูกอะของคลินต์กับเคทนะคะ แล้วก็ปมของบาตันเนี่ยกับอาการหูดับ แล้วก็นึกถึงแนทนะคะ เลยเลือกที่จะปิดตัวเอง แล้วก็อยู่กับครอบครัวแบบที่แนทเนี่ยตั้งความคาดหวังไว้ แต่หัวใจอันอบอุ่นของบาตันเนี่ยก็ถูกเปิดออกอีกครั้งด้วยเคทนั่นเองค่ะ ทำไมเกาละถึงบอกว่าบาตันนะคะ เป็นคนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ก็กลับไปที่ประโยคที่ 2 นั่นเองนะคะ ถ้าสตาร์กเนี่ยคือสมอง สตีฟคือหัวใจ สิ่งที่เชื่อม2อย่างเข้าไว้ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือบาตันค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีคุณลักษณะของความเป็นคนที่ยืดหยุ่นสูงกว่าทุกคนในทีมอเวนเจอร์เลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็มองทีมเป็นครอบครัวมากกว่าเป็นเพื่อนร่วมทีม ในซีรีส์นะคะเขาก็เล่าถึงการพัฒนาของเคทแล้วก็การพัฒนาของคู่หูของคนทั้งคู่บาตันเนี่ยเขาก็เปิดใจ ให้เคทในฐานะคู่หูแต่ก็แอบมองการเติบโตในฐานะพ่อรับฟังเปิดกว้างให้เคทได้มีความคิดได้มีส่วนร่วมมากกว่าการควบคุมและกำกับ การเล่าถึงเคทนะคะที่เหมือนกับเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ Gen Alpha ค่ะที่แบบถือตัวเองเป็นที่ตั้งรักอิสระเรียนรู้ไวมีความคิดเปิดกว้างแต่ขาดปฏิสัมพันธ์ต่อผู้คนและก็สังคมค่ะในขณะที่บาตันนะคะก็เป็นคน Gen X นะก็คือมีความคิดแบบแนวคิดแบบสมดุลเรื่องงานแล้วก็ครอบครัวชอบอะไรที่ง่ายๆยืนได้ด้วยตัวเองโดยไม่ได้หวังจะที่จะพึ่งพาใครนอกจากเรื่องหลักๆที่เล่าถึงการสืบสานด้วยทางด้านธนูค่ะแต่ก็เป็นตัวแทนการเปลี่ยนถ่ายความคิดความเข้าใจระหว่างเจนบรรยากาศในเรื่องนะคะในช่วงเวลาก็เป็นช่วงวันคริสต์มาสค่ะซึ่งก็เป็นเวลาของครอบครัวค่ะพอมารวมกันกับสภาพสังคมครอบครัวปัจจุบันเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นการเปิดรับและความเข้าใจระหว่างคนสองเจนที่น่าจะมีอยู่เกือบทุกครอบครัวในเวลาปัจจุบันนะ ความอบอุ่นของ Hawkeye นะคะนอกจากจะส่งไปยังเคทแล้วเนี่ยก็ยังส่งไปยังคนอื่นๆรอบข้างที่มาเกี่ยวข้องด้วย Hawkeye นะคะเขาเปิดรับทุกรูปแบบของการเข้ามาคือถ้าเทียบกับการผจญภัยแบบเดี่ยวของสตาร์คหรือทอเนี่ยสองคนนั้นจะเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนแต่ถ้าเทียบกับแบบกัปตันอเมริกาก็จะเป็นรูปแบบหน้าที่ที่จะต้องรับภารกิจกับการออกคำสั่งซึ่งต่างจากที่เราจะเห็นในซีรีส์ Hawkeye นั่นเอง
More complicated.
ผู้ชายกับคันศรเพียงคันเดียวที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเทพเจ้า กับมนุษย์เกาะ ได้อย่างองอาจ ถึงแม้ชื่อของเขานะคะจะอยู่ในแบบลำดับสุดท้ายของอนุสาวรีย์การระลึกอะค่ะแต่มันก็มีความหมายนะคะว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยใกล้เคียงกับเขาที่สุดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยกล้าพอที่จะลุกขึ้นมาเหมือนแก๊งยุคกลางในซีรีส์ Hawkeye หรือเปล่า ส่วนประเด็นของเยเลน่าแล้วก็มายาที่พยายามปูมานะคะเก่าแล้วรู้สึกว่ามันอ่อนไปอะค่ะเหมือนสองคนนี้เนี่ยมาเพิ่มสีสันให้กับซีรีส์แล้วก็บทขยายให้อเวนเจอร์เจนต่อไปมากกว่า Hawkeye นะคะก็เป็นซีรีส์ที่เรียบง่ายไม่ได้หวือหวานะคะแต่ดูต่อแบบตอนแล้วรู้สึกมันอิ่มมันอาจจะไม่หกหักไม่ทิ้งปมแต่รู้สึกมันละมุนแล้วก็เนียนไปทั้งตอนในทุกตอนของซีรีส์นั่นเอง บรรยากาศในเรื่องดี ดนตรีประกอบดี เคทแล้วก็ลักกี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ชอบแก๊งยุคกลางมากๆ ส่วน end credit ตอนสุดท้ายก็น่ารักมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าองค์ประกอบทั้งเรื่องเนี่ยมันเนียนแล้วก็แบบโอเคไปหมดนะคะ ซึ่งเกาลัดเนี่ยให้ 8 เต็ม 10 นะคะ คือเขาเนี่ยสามารถขยายความเป็น Hawkeye ได้ดีค่ะ บางทีค่ะฮีโร่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของวีรกรรมเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากความอบอุ่นจากหัวใจ Next Avenger นะคะ เราก็อาจจะได้เห็น New Hawkeye นะคะ แล้วก็ New Widow ในบริบทคู่หูอีกแบบที่ไม่เหมือนนาตาชากับบาตันก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Holy There are arrows more dangerous than that one?